Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์น้องนางนะคะ อยู่ที่เอกออโต้คาร์นะคะ วันนี้นางก็มีรถกระบะแต่งซิ่งพร้อมลุยทุกการเดินทางนะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลย Isuzu All New D-Max Blue Power Space Cab นะคะ ตัวเตี้ยเครื่องยนต์ 1,900 DDI ตัว S นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ เป็นรถปี 2021 นะคะ ค่างวดอยู่ที่ 10,000 เท่านั้นผ่อนถูกมากๆเลยนะคะ รถใหม่ไมล์น้อยสภาพป้ายแดงค่างวดแสนถูกนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวและออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต้องที่เอกออโต้คาร์เท่านั้นนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นที่ลงตัวนะคะ มาพร้อมกับสีเทาหรือว่าบอลเทาบอลเงินที่เราเรียกกันนั่นเองนะคะ รอบคันสวยมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นโลโก้ Isuzu นะคะคมชัดดุมากๆเลยนะคะ ไฟส่องสว่างคู่หน้าของเขานะคะ ก็เป็นแบบ multi-reflector ฮาโลเจนนะคะ ตาไฟใหญ่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟสปอตไลท์คู่หน้านั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวล้อพลาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นตัวล้อแม็กใหม่ขอบขนาด 18 นิ้วนะคะ ตัวยางสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยครบมากๆเลยนะคะ เป็นรถกระบะแคปเปิดได้ตัวเตี้ยนั่นเองที่ทุกคนตามหากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ก็แต่งซิ่งสวยมากๆเลยนะคะ มือท้ายนะคะที่จับประตูด้านท้ายนะคะ ก็เป็นแบบสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ก็จะติดอยู่ด้านบนหลังคานะคะ เห็นเด่นชัดมากๆเลยนะคะ ก็เป็นทรงสปอร์ตเท่ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ภายนอกครบขนาดนี้แล้วนะคะ ภายในนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ ภายในของเขานะคะก็ถูกแต่งมาด้วยรุกสี two-tone นะคะ แดงตัดกับสีดำนะคะ ตัวเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดง ลายการ์ตูนสวยแบบนี้เลยนะคะ ออกแบบโอบกระชับรับสรีระนั่งได้สะดวกสบายเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ หน้าจอเรือนไมล์บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ทุกการขับขี่แน่นอนนะคะ แผงควบคุมกลางของเขานะคะ ก็จะมีเครื่องเล่น CD วิทยุ AUX USB ครบเลยนะคะคันนี้ด้วยระบบเกียร์ manual นะคะ 6 speed นะคะ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล พร้อมไปกับคุณลูกค้าในทุกๆที่ด้วยเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหากระบะแต่งซิ่งคันนี้อยู่นะคะ Isuzu D-Max ค่างวดอยู่ที่ 10,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนถูกมากๆเลย แล้วก็ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาตามช่องทางที่ขึ้นมาด้านนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะนางต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วจะเจอกันใหม่ในรีวิวคันหน้าว่าจะเป็นคันไหน มีรถรุ่นอะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ